สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 อุตรดิตถ์เปิดงานประเพณีอัฐมีบูชา จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ตลอด 9 วัน 9 คืน นายสิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดงานประเพณีอัฐมีบูชาจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2568 ครั้งที่ 70 ณ วัดพระบรมธาตุตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ประเพณีอัฐมีบูชา ประเพณีสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงสัปดาห์วันวิสาขบูชา และอัฐมีบูชา ระหว่างวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ถึงแรม 8 ค่ำเดือน 6 รวมระยะเวลา 9 วัน 9 คืน ณ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อน้อมรำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา และสืบสานประเพณีอัฐมีบูชาให้คงอยู่ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมจิตสำนึกที่ดีของพุทธศาสนิกชน วัดพระบรมธาตุมีประวัติการจัดงานประเพณีอัฐมีบูชา หรือพิธีถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระจำลอง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแน่นเป็นเจ้าวาด หลังจากหลวงพ่อแน่นมรณภาพมิได้มีการจัดงานนี้อีกเลย จวบจนราวปีพุทธศักราช 2502 พระครูสถิตพุทธิคุณ เจ้าคณะตำบลทุ่งยั้งในสมัยนั้น ได้เห็นความสำคัญของงานประเพณีอัฐมีบูชา จึงได้ชักชวนคณะศรัทธาตำบลทุ่งยั้งริเริ่มฟื้นฟูประเพณีอัฐมีบูชาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีวัดพระบรมธาตุเป็นศูนย์กลางในการฟื้นฟูประเพณีดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันประเสริฐต่อพระพุทธศาสนา และสร้างความสามัคคีในชุมชน โดยชาวบ้านทุ่งยั้งที่มีความรู้ในการจักสานพระพุทธเจ้าจำลอง จะร่วมกันสานองค์พระด้วยไม้ไผ่ประทับในท่าสีหไสยาสน์ขนาด 9 ศอกนุ่งห่มด้วยจีวร พร้อมบรรจุในโลงแก้ว และจัดสร้างเมรุมาตรจำลอง โดยการใช้ไม้ไผ่ 6 ต้นนำมาเป็นโครงสร้างประดับตกแต่งด้วยกระดาษฉลุลายสวยงาม ใช้ประกอบในพิธีถวายพระเพลิงดังกล่าว จังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานประเพณีอัฐมีบูชา ณ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 พฤษภาคม 2568 โดยวันแรกของงาน ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชา มีพิธีทำบุญตักบาตร เวียนเทียนรอบพระบรมธาตุ และกิจกรรมลานวัฒนธรรม โดยจะมีการรำบูชาพระบรมธาตุ วิสาขปุณณมี น้อมฤดีบูชาพระบรมธาตุ และพิธีเปิดงาน ประเพณีอัฐมีบูชา การแสดงมินิแสงสีเสียง ตำนานเมืองทุ่งยั้งในวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2568 ในระหว่างการจัดงานตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 19 พฤษภาคม 2568 มีกิจกรรมต่างๆ ให้พุทธศาสนิกชน และประชาชนทุกท่านได้เข้าร่วม
นางรำทุกท่านนะคะเรามีโรงทานให้อยู่หน้ากุฏิของท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093-460-4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน